มีใครกำลังปวดต้นคออยู่บ้าง คลิปนี้จะมาบอกกระบวนการดำเนินของโรคตั้งแต่เริ่มเป็น จนเป็นแล้ว และวิธีการป้องกันไม่ให้จะต้องลงเอยด้วยการผ่าตัด แบบพี่ตูน BodysSlam มาฟังกันดูนะครับ สวัสดีครับทุกท่านเพจหมอเฉพาะทางบาทเดียวและ YouTube Channel หมอเฉพาะทางบาทเดียวนะครับกับผมหมอเกมนายแพทย์อดุลชัยธรรมแสงเสริฐนะครับก็เป็นศัลยแพทย์และก็ศัลยแพทย์ตกแต่งนะครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของคนดังกับโรคนะครับนะคนดังกับโรคในวันนี้ก็คือเรื่องของพี่ตูน BodysSlame นะครับนะ พี่ตูน BodysSlame อายุสี่สิบสี่ปีแล้วนะครับนะก็ยังไม่ถึงห้าสิบปีไม่มากไม่น้อยเมื่อสามวันที่แล้วก็มีข่าวว่า พี่ตูนทำการผ่าตัด หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท อ่าหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทนะอ่า ปรากฏว่าก็ ยังในรายละเอียดก็จะไม่มีเรื่องรายละเอียดอะไรเกิดขึ้นน่ะ มีแค่ว่าบอกว่าจะต้องพัก งดรับงานหนึ่งเดือนคราวนี้เราจะไปย้อนดูว่าเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นเพราะอย่างที่หมอบอกว่าเรื่องราวมันจะต้องมีความเป็นมาเป็นไปใช่ไหมอยู่ดีคนเราจะเป็นหมอนรองกระดูกเอ่อทับเส้นหรือกระดูกต้นคอเสื่อมเนี่ยมันต้องมีที่มาที่ไปอ่ะมาดูกัน เมื่อสามปีก่อนนะครับก็มีข่าวว่า คุณตูนเนี่ยแกมีอาการอะไรบ้างก็คือมีอาการปวดต้นคอนะแล้วก็มีอาการของกระดูกคอตรงนี้ใช้คำว่ากระดูกคอทับเส้นประสาท ต้องเข้าใจกันนะกระดูกคอกับหมอนรองกระดูกคอคนละเรื่องกันเดี๋ยวอธิบายให้ฟังอ่ะ คราวนี้มันส่งผลอย่างไรบ้างก็บอกว่ามันมีอาการชาไปที่ปลายนิ้วมือซ้ายทำให้บังคับนิ้วไม่ได้นั้นแน่นอนว่ามันส่งผลกับการงานของแกที่แกเป็นนักดนตรีเล่นกีตาร์ลำบากแล้วล่ะตอนนั้นคุณหมอเมย์ซึ่งเป็นหมอทางด้านเวชศาสตร์ฟื้นฟูซึ่งเป็นคุณหมอที่ร่วมวิ่งกับพี่ตูนนะ ก็เข้าไปดูอาการนะ ก็บอกว่าเอ้ยโอเค อาการยังไม่จำเป็นจะต้องทำการผ่าตัด ใช้วิธีทำกายภาพบำบัดไปก่อนอ่า จากนั้นผ่านมาสองปีกว่าๆสองปีครึ่งก็แล้วกัน อาการไม่ดีขึ้น อาการไม่ดีขึ้น เลยจำเป็นต้องทำการผ่าตัดไปเมื่ออ่าประมาณวันที่สิบเก้าสิงหาคมที่ผ่านมานะครับนะปีสองห้าหกหกอ่ะ คราวนี้อย่างที่บอกเมื่อกี้นี้เราจะงงๆกับคำว่า หมอนรองกระดูกทับเส้นกับกระดูกต้นคอทับเส้นใช่ไหม <laughs> มันมีความเป็นมาเป็นยังไง อยากให้เข้าใจคำศัพท์สามคำนี้ก่อน หนึ่ง cervical disc disc นะ herniation อันเนี้ยคือหมอนรองกระดูกต้นคอ หรือแผ่นรองกระดูกต้นคอ ดูจากในภาพเอ็กซเรย์ มันเป็นแผ่นที่มีขีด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 อย่างเงี้ยเออ แผ่นเนี้ยมันจะรองระหว่างกระดูกต้นคอที่ต่อกันเป็นชิ้นๆ กระดูกต้นคอคือสีขาวๆ ไม่มีแนวขีดเส้น เข้าใจไหมอ่าเพราะนั้น หมอนรองกระดูกทับเส้น อ่ะหมอนรองกระดูกต้นคอทับเส้นนั่นหมายถึง ในตัวหมอนนั้นเนี่ยมันจะมีวุ้นเหลวๆอยู่ มันมีการแตกออกและดันออกไปกดทับ เส้นประสาท นะเส้นประสาทต้นคอก็จะเห็นเลย บี้ไปเลยเห็นไหม ไอ้พวกนี้จะมีการปวดอยู่ตรงบริเวณต้นคอ แต่ไม่ได้มีอาการชาลงไปที่ขานะไอ้ไปที่แขนนะอ่า ใช้คำว่าแรกๆแค่ปวดต้นคอหนักๆกันยังไม่มีชากันแล้วกันใช้ว่าแรกๆยังไม่มีชา อันที่สองอย่างที่บอกใช้คำพูดว่า cervical spondylosis cervical spondylosis คือกระดูกแล้วนะคราวนี้เป็นกระดูกต้นคอแล้วนะไม่ได้หมอนรองแล้วนะ กระดูกต้นคอเสื่อม อ่ากระดูกต้นคอมันเสื่อมและไปกดเส้นประสาท เห็นไหมคำที่สองแล้วนะจะต้องเข้าใจนะคำที่สาม cervical radiculopathy cervical ก็คือกระดูกต้นคอใช่ไหม radiculopathy radical ก็คือ root ก็คือรากของเส้นประสาท pathy ก็คือ pathway นะ cervical radiculopathy ก็คือ กระดูกต้นคอ ทับรากของเส้นประสาทและทำให้มีอาการไปตามแนว ที่เส้นประสาทนั้นเลี้ยง นะเข้าใจโดยง่ายนะสามคำศัพท์นี้มันมีความเกี่ยวข้องกัน เขาบอกว่า cervical disc หรือหมอนรองกระดูกเนี่ย เสื่อมและทับกระดูกต้นคอเนี่ยมักพบในคนอายุ สามสิบถึงห้าสิบ นะจากอุบัติเหตุก็ได้หรือจากการใช้งานหนักก็ได้ กับ cervical spondylosis คือกระดูกต้นคอเสื่อมมัก เสื่อมในคนที่อายุ ห้าสิบหกสิบ ปีขึ้นไป หลายท่านที่ดูคลิปวิดีโอหมออยู่ตอนนี้แล้วก้มคอเนี่ย มีแนวโน้มว่าจะเป็น <laughs> หรือบางคนชอบนอนและอ่านหนังสืออย่างเงี้ย มีแนวโน้มว่าจะเป็น นะอ่ะดูต่อ อาการเป็นอย่างไรอย่างที่บอกว่า cervical disc หรือหมอนรองกระดูกใช้คำว่าหมอนรองกระดูกที่เป็นเลเวลบนสุดก่อนนะแรกสุดก่อนก่อนจะเข้าตรงนี้นะอ่าเลเวลนี้อ่า คือหมอนรองกระดูกเนี่ยมันปลิ้นแล้วมากดทับเส้นประสาท นะบางทีมันอาจจะหดตัวกลับเข้าไปได้อาจจะไม่จำเป็น พวกนี้จะปวดที่แถวบริเวณต้นคอไม่ค่อยหาย แต่ถ้าสมมุติว่าเป็น cervical spondylosis คือ กระดูกต้นคอเสื่อมนะมันจะเริ่มมีอาการปวดเมื่อยต้นคอและบ่าไหล่ และบ่าไหล่นะแล้วก็อย่างที่บอก cervical radiculopathy ก็คือมีการชา ไปที่แขนและไปที่กล้ามเนื้อทำให้กล้ามเนื้ออ่อนแรง คราวนี้ถ้าเราย้อนฟังจากประวัติของพี่ตูน BodysSlam เขาบอกว่ามีอาการชา ที่แขนซ้ายนิ้วมือซ้ายบังคับไม่ได้บางนิ้วนั่นหมายความว่าพี่ตูนนั้นน่ะเป็นอะไร พี่ตูนต้องเป็น cervical radiculopathy แล้ว เข้าใจแล้วนะ พี่ตูนเป็น cervical radiculopathy แล้ว จริงๆต้องบอกว่า มันก็มีแนวโน้มที่จะต้องผ่าแล้วนะ เพราะถ้าถึงขั้นเนี้ยโอกาสผ่าสูง แต่ถ้าสมมติว่าอยู่ในขั้น cervical spondylosis ยังไม่มากด nerve root หรือ ลากเส้นประสาท อาจจะมีวิธีป้องกันได้อ่าเพราะนั้นอย่างที่บอกว่าเราสามารถหยุดกระบวนการตั้งแต่ cervical spondylosis ก่อนที่จะมาถึง radiculopathy คือกดเส้นประสาทได้นะ อ่ะ มาฟังตัวนี้ก่อน ภาพนี้ ทำให้เรา เข้าใจได้ง่ายๆว่าอาการปวดสมมุติว่าทุกคนตอนนี้มีอาการปวดต้นคออยู่ อาการปวดต้นคอของเขา ของเรา เป็นระดับ กระดูกต้นคอระดับที่เท่าไหร่อ่าบางคนปวดท้ายทอยปวดต้นหลังหูเนี่ยอยู่นานๆนะ อาจจะเป็นกระดูกต้นคอระดับ ซี สอง ถึง ซี สาม นะ กระดูกต้นคอชิ้นที่สองถึงที่สามแต่ส่วนใหญ่ จะเป็นที่บ่าและไหล่รู้สึกโอ้บ่ามันหนักนะอันนี้คือระดับ กระดูกต้นคอชิ้นที่ห้ากับชิ้นที่หก แต่ถ้าเป็นตรงสะบักสีฟ้าก็คือกระดูก ต้นคอชิ้นที่หกชิ้นที่เจ็ดเพราะนั้น ภาพนี้มีความหมายนะภาพนี้มีความหมายกระดูกต้นคอเสื่อม มันเสื่อมแล้วมันเกิดอะไรขึ้นเวลามันเสื่อมอ่ะ มันจะเกิดการงอกของกระดูก คือเรียกว่ามันเสื่อมมันผุมันกร่อนใช่ไหมร่างกายเราอ่ะมันจะมีการพยายามสร้าง เพื่อที่จะมาทดแทนสิ่งที่เสื่อมแต่สิ่งที่มันสร้างเนี่ยมันดับมันมันทำให้เกิดกระดูกงอกเกิดขึ้นและไอ้กระดูกงอกเนี่ยมันไปกด เส้นประสาทที่ออกมาจาก ไขสันหลัง ที่ต้นคอ อันนี้เข้าใจแล้วใช่ไหมอ่ะงั้นเข้าใจแล้วใช่ไหม เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยถ้าสมมติว่ามีใครปวดต้นคอตามภาพเนี่ย เดี๋ยวจะมีวิธีการช่วย เพื่อป้องกันไม่ให้เป็น step ต่อไปก็คือ กดเส้นประสาทซึ่งไอ้กดเส้นประสาทส่วนใหญ่ต้องผ่าตัดแหละ อ่ะมาเนี่ย อันนี้ cervical radiculopathy อย่างที่บอกว่าเมื่อ กระบวนการมันเป็นไปอย่างยาวนานมากขึ้นไอ้กระดูกที่งอก มันก็งอกไปกด เส้นประสาทหรือ nerve root ก็คือ ขั้วของเส้นประสาทออกมาทำให้มีอาการชาที่แขน อาการชาก็เป็นอย่างนี้เลยตามภาพ ถ้าไกลชานิ้วโป้งแสดงว่าเส้นประสาท ซี หก ถูกกด ถ้าใช้ใครชาที่ นิ้วชี้กับนิ้วกลางก็คือ ซี เจ็ด ถ้าใครชาที่นิ้วนางกับนิ้วก้อยชายาวเลยก็เป็น ซี แปด เข้าใจไหม ถ้าอย่างที่บอกว่าถ้าคุณมีปวดต้นคอแล้วชาไปที่แขนด้วย คุณเข้าสู่ radiculopathy แล้วคือมีการกดของเส้นประสาทแล้ว เข้าใจแล้วนะอ่าเข้าใจแล้วนะ สาเหตุอย่างที่บอกว่าพฤติกรรมใช้คอผิดท่านานๆเกินสองชั่วโมงคือก้ม ดูมือถือ หรือเงย นอนอ่านหนังสือใช่ไหม นี่แหละ <laughs> เกินสองชั่วโมงหรือเปล่า พยายามไม่ให้เกินนะ พฤติกรรมรุนแรงเช่นสะบัดโยกคอ วางของไว้ศีรษะ พี่ตูนกันเล่นคอนเสิร์ตหรือเปล่าเนาะ <laughs> โยกคอไปด้วย เป็นไปได้นะ คราวนี้ มาดูนี่ การรักษาเบื้องต้นอย่างที่บอกว่าให้ เอ็นเซด เนาะ ให้สเตียรอยด์ให้ยาคลายกล้ามเนื้อนะครับนะ พวกนี้ส่วนใหญ่ก็ก็กินไปแหละกินไปยาวๆแต่กินไปยาวๆไตมันจะวายเอานะ ที่มีข่าวใช่ไหม ดาราท่านหนึ่งเดี๋ยวจะพูดข่าวท่านเนี้ยบอกว่ากินยาแก้ปวดนะแล้วกินต่อเนื่องเป็นระยะเวลานานไตเสื่อมต้องมาเปลี่ยนไต หรือแม้แต่คนที่ไปผ่าตัดเกาหลีแล้วบอกว่ากลัวจะเจ็บหลังผ่าตัดเลยกินยาแก้ปวดไปก่อน พวกนี้ไม่ดีนะใครไปสอนเขาเนี่ย <laughs> พูดจริงๆไอเนี่ยเพราะคุณงดน้ำงดอาหารอยู่แล้วไงนึกออกปะแล้วคุณจะไปกินยาแก้ปวดไตมันก็มีปัญหาเลยอ่ะคราวนี้มาพูดกัน เมื่อคุณเริ่มมีอาการโดยปกติหมอก็จะให้ยาคุณกินก่อนเขายังไม่ทันได้วิธีการรักษาด้วยการผ่าตัดหรอกเขาจะแนะนำให้คุณไปทำกายภาพบำบัดไปดึงต้นคอดึงคอใช่ไหมนักกายภาพก็ดึงแต่อย่างที่บอกว่า เมื่อดึงแล้วเนี่ยเราก็อาจจะรู้สึกดีในช่วงระยะเวลาหนึ่งแต่เราต้องกลับมา บริหารใช้คำพูดว่าต้องสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อเพื่อพยุงกระดูกที่มันเสื่อมเข้าใจสิ่งที่หมอบอกใช่ไหม ความเสื่อมนั้นเป็นเรื่องธรรมชาติที่เกิดขึ้นได้ เกิดขึ้นจากพฤติกรรมปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วต้องสร้างกล้ามเนื้อโดยรอบ ให้มันยึด ตัวกระดูกต้นคอไว้ให้มันแข็งแรงมากขึ้น เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าการทำกายภาพบำบัด มันจะทำได้แค่ช่วงที่คุณไปเท่านั้นแหละแต่หลังจากคุณกลับกายภาพบำบัดแล้วถ้าคุณยังกลับมาใช้พฤติกรรมเดิมๆก็จะเกิดปัญหา สุดท้ายก็ต้องลงเอยด้วยการผ่าตัดเมื่อมันเริ่มมีการอ่อนแรงของนิ้วของมือแล้วหยิบจับอะไรแล้วหลุดอย่างเงี้ย มีปัญหาเล่นกีตาร์กดคอร์ดไม่ได้อย่างที่ต้องการนะ อ่ะ อันนี้คือภาพ นักกายภาพบอกเลยว่าภาพตั้งแต่หนึ่งถึงเก้าเนี่ยที่คุณที่ใส่ชุดเขียวเนี่ย บอกว่าทำไปแล้วไม่หาย <laughs> เขาบอกอันนี้พูดให้ฟังนะเขาพูดให้ฟังว่าภาพนี้แชร์กันเยอะ บริหารก้มคอซ้ายขวากดอะไรอย่างเงี้ยนะ ทำไปแล้วไม่ค่อยหาย เพราะเหตุผลว่า คนส่วนใหญ่เนี่ยไม่รู้คิดว่าทำแค่นี้แล้วมันโอเค แต่เวลาทำเนี่ยมันจะต้องต้านแรง เพื่ออย่างที่บอกว่าเราต้องการให้กล้ามเนื้อต้นคอมันแข็งแรงขึ้นมาใช่ไหมเป็นมัดกล้ามแข็งแรงเราต้องทำต้านแรงนะหันเนี่ยต้องหันนานๆนะ เขาก็เลยมีทีมที่ชื่อว่าชินทรัคก็คือว่า เอาตัวเราเนี่ยไปแนบผนังนะเอาหลังเนี่ยติดผนังเลยหน้ามองหน้าตามปกติก่อนจากนั้น ให้ก้มคางชิด เลยนะก้มคางชิดแล้วดันตัวไปทางด้านหลังอย่างเงี้ย และเขาบอกว่า ให้ทำไว้ประมาณสักห้าวินาทีจากนั้นแล้วก็คลาย แล้วก็ทำใหม่ ทำอย่างเงี้ยเป็นสิบรอบ มันจะช่วยสร้างกล้ามเนื้อต้นคอขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าถามว่าถ้าถามหมอนะ ภาพกายบริหารหนึ่งถึงเก้าเนี่ยผิดไหมบอกว่าไม่ผิดหรอกแต่เวลาเอาไปใช้อ่ะต้องทำให้มันเกิดแรงต้านนึกออกปะต้องทำให้เกิดแรงต้าน สมมติว่าภาพที่ห้าเอานิ้วจับหน้าผากแล้ว เราพยายามดันหน้าผากลงแล้วเอามือเนี่ยดันย้อนกลับมันจะเกิดทำให้เกิดการเกร็งของกล้ามเนื้อที่คอ อย่างเงี้ย ทำค้างไว้ห้าวินาทีแล้วพัก แล้วก็ทำต่ออย่างเงี้ยสิบรอบ เข้าใจที่พูดใช่ไหม เพราะนั้นถ้าสมมติว่ากล้ามเนื้อเราแข็งแรงแล้วเนี่ยแม้กระดูกเราจะเสื่อมตามสภาพหรือทรุดตามสภาพมันก็ยังไม่ชุมันก็ยังไม่ไปกด เส้นประสาทที่ออกมา เราก็จะยังไม่ต้องผ่าตัด โอเคนะ หวังว่าคงมีประโยชน์แล้วก็อย่างที่บอกว่าเรื่องพระธาตุ กำลังหาข้อมูลอยู่จริงๆได้ข้อมูลมาแล้วแต่กำลังจะเตรียมทำแบบดีๆเลยสาระความรู้ดีๆจากเพจหมอเฉพาะทางบาทเดียวและ YouTube Channel หมอเฉพาะทางบาทเดียวนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ